ปาดได้สามตัวเลยปาดได้สามตัวเลย
ก็ได้สามตัว
เป็น
ก็เลยก็บ่หลายดอกจักแสนแสนกว่าๆหลักแสนนี่ล่ะหลักแสนนี่ล่ะอืม
ก็เลย
สาม
เพราะว่าเป็นคนเป็นคนบ่เคยบ่มักซื้อเลขบ่บ่บ่ซื้อเลขเลย
แต่ว่ากับ
บัดนี้ฝันเองก็เลยลองซื้อเบิ่ง
คัก
แต่ว่า
สินะมัน
เขามือหนักอยู่แล้ว
มันก็เลย
น้อย
ก็เลยถือ
สามแปดแปดโอ้ยดีใจกับมาดามเนาะ
ปูมาสามปูที่เป็น
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ได้ยินข่าวว่าถือกหลายแท้ เป็นยังไงก็ฝันที่บอก
ฝันไอ้มื้อก่อนเลขออกไอ้บ้านนี่ล่ะ บ้านของก็อยู่ได้ปีหนึงทางประตูเข้าหน้าบ้าน เปิดประตูหลวงตาหลวงตาคือหลวงลุงนั่นแหละเพิ่นบวชเพิ่นมาเคาะประตูหน้าบ้านเพิ่นบ้านพาไปเฮ็ดธุระแหน่มีไผว่างบ่มีเวลาแค่15นาทีเราบัดนี้เปิดประตูมามีพระสามอันสององค์มากับเพิ่น
ร่วมเป็นสาม
รวมเป็นสามองค์
อืม
ร่วมกับเหมือนหลวงตา เราบันนี้เปิดออกมากับมีแต่บันเล่าวผ่ามีคนเอาไอ้เสือกมาเฮ็ดเป็นเล่าวผ่าแล้วผ่าพาดอะไรแล้วก็มีจีวรพาอยู่สามจีวร
นั่นจีวรพายุสามอีกโอ้ย
พาดอยู่น้ำปนกับเสื้อเสื้อผ้าหลายๆ แต่ว่าบ่แม่นเสื้อผ้าผมบ่รู้ว่าเสื้อผ้าผู้ใดคือผ้าแบบที่ติดกันหมดเลยแล้วก็สิมีจีวรหนึ่งสองสามจุดเป็นจุดจังซี่สามจุดอันละ
คันไว้
ผืนแม่น หลวงตาก็มาขอบ้านมีผู้ใดว่างบ่พาหลวงตาเฮ็ดธุระแหน่ด่วนด่วนมีเวลาแค่15นาทีก็ฟ้าวไปอาบน้ำออกมาก็มันพาเราไปจังซี่ก็ตื่น
ได้พาเราไปอยู่แม่นบ่
ไปตอนตอนพาไปก็บ่รู้ไปไสก็คือตื่นก่อนสินะเราก็จำบ่ได้เลยว่าอีหยังต่อไป
บาดนี้เฮ็ดจังไดคือถูกกว่านี่
ก็อายุเล่า88 ปี พอดี
พากับมาสามลูก
อายุหลวงตาที่เพิ่นเป็นคนไปเคาะประตู
หลวงตาหลวงลุงอ่ะแหละเราอายุ 88 ปีเราบวชเป็นพระ
พากับมาสามลูกบัด
พระกับมาสามองค์ร่วมกับเราน่ะเป็นสามองค์
ปาดได้สามตัวเลย
ก็ได้สามตัว
เป็น
ก็เลยก็บ่หลายดอกจักแสนแสนกว่าๆหลักแสนนี่ล่ะอืม
ก็เลย
สาม
เพราะว่าเป็นคนเป็นคนบ่เคยบ่มักซื้อเลขบ่บ่บ่ซื้อเลขเลย
แต่ว่ากับ
วันนี้ฝันเองก็เลยลองซื้อเบิ่ง
คัก
แต่ว่าเขา
สินะมัน
มือหนักอยู่แล้ว
มันก็เลย
น้อย
ก็เลยถือ
สามแปดแปดโอ้ยดีใจกับมาดามเนาะ
ปูมาสามปูที่เป็นหลวงตาเป็นผู้ไปเคาะประตูเคาะว่า
จากธุระอีหยังธุระด่วนด่วนหยังของเรานั่นล่ะ
เราบอก ว่าด่วนสิบ่ท่านบอก
แม่นมีเขาให้เวลาแค่15นาทีต้องฮอดน่ะนะ
คันออกสิบห้าจะได้ล้านหนึ่งเพราะว่าตัวตรงแล้วว่า
ไปเป็นเน้นเป็นเน้นหนึ่งหา
อืม
แม่หนึ่งหากับบ้านเลขที่เจ้าของสามสี่เจ็ด
เลยมาถือตัวเบา
อันนี้เลยไปคือพ่ออายุเล่า
อายุเล่าแปดสิบแปดปี
เพิ่นเพิ่นมีจุดประสงค์หยังเพิ่นเป็นหยังคือต้องไปตากผ้าเนาะแล้วก็คัน
บ่รู้เป็นเสื้อกเป็นเสื้อกเป็น
ธรรมดาอีก
เสื้อกเป็นธรรมดาเสื้อกควายเสื้อกหัวนี่แหละโค้งมัด
ครึงไว้
คือประตูบ้านมันเป็นประตูกันทางเขาจังซี่บ่ก็คึงอ้อมจังซี่เราเสื้อผ้าแบบที่แบบตากที่แบบเต็มเลยที่เราก็มีจีวรสามผืน
สามผืน
ผ้าตากสลับกัน
ก็คือเป็นผ้า
ซึ่งมันเป็นเสื้อผ้าจักอีหยังแบบห้อย
มีกี่ว่อน
สาม
เป็นสั้นเป็นอันเป็นล็อก
คือผ้าเครื่องเพิ่นตากผ้าแล้วเพิ่นซักตากกันแม่บ่ได้แบบภาพงามๆหยัง
เป็นล็อก
ก็เลยเอาตัวนั้นมาเป็นสามกับพระมาสามองค์
แม่น
อายุ
ก็เอาไปใส่ร่วมกับอายุหลวงตา
สามแปดสิบแปดปี
ก็เลยได้สามตัวตรง
จ้า
แล้วก็ซองโตอีกแปดแปด
อืม
คันออกหนึ่งหาจังสีได้หลายเพราะว่าไปจับใจความแต่เหลืออีกสิบห้านาที
อืม
เฮาเพิ่นเฮาก็เรียนตะหนึ่งหาคือกันเมื่อครอบครัวเรียนตะหนึ่งหา
เรา ผ้าสององค์ที่มาบ่รู้ว่าเป็นผู้ใดบ่เคยเห็น
มันเคยฝันแม่นหลายเทื่ออยู่หมู่บอกหมู่สามโตพุ่นตั้งสมัยเรียนน่ะจำได้บ่
ว่าก็บ่มักเล่นเลขเนาะ
มันมาสื่นบอกหมู่สามโตพุ่นหมู่เป็นคนถือสามโต
แต่ ว่ามือบ้านนี้ฝันคักก็เลยซื้อ
จ้าฟันก็เลยซื้อบ่แม่นเซียนดอก
ได้หลายปาน
เป็นเลขฝัน
ได้หลายปานใด
เจียน
ได้แสนได้หลักแสนอยู่นะจ้า
หลักแสนบ้านนี้จอบฝันอีกที่บ้าน
สิจอบฝันที่บ้านนี้
เอฟจักสิฟันอยู่บ่พุ
มันบางเทื่อเพิ่นก็อยากให้เฮาอีกก็ได้เพิ่นมาให้โชคอีกรอ รองวดนี้ 16พฤษภาคม 68 รอเลขฝัน น้องบูม มาดามบูม บางคนสิบ่เสียดินี่บอกผู้บอกเลขเถือกนี่ไปบ่เฮียนเพิ่นนั่นสั่นจังสี่ที่ห้ามเฮาไปทายคนที่เขาเจ้านั่นน่ะบัดยามเฮามาทายผู้ที่มีอีหลีอาเบิ่งเสียบ่บัดนี้ค่ะเฮียนถือกเลขหลักแสนน่ะ
นี่เราหลวงตามาเคาะประตูเพื่อนหลังนี้
หลังนี้
หลังนี้บ่
ตีโค้งมันสิไหมตีโค้งหมุนทางประตูทางเขามันก็เป็นโค้งโค้งเป็นลูก
ครึ่งเสียก
เสือกข้วยเสือกง่วน
เสียกอืมนี่ล่ะค่ะบ้านเพิ่นแต่ว่าบ่เป็นคนบ่ซื้อเลข
จักเสือผ้าผู้ใดเต็มอยู่
แต่ว่าขันบ่ฝันด้วยตนเองนี่แห้งสิบ่ซื้อจ้อย
บ่
เพราะว่าบ่มักซื้อ
เคยมีแต่ซื้อเป็นของฝากให้พ่อกับแม่บ่เคยถือแค่เทื่อเพราะว่ารีบตนเพิ่นขายลอตเตอรี่เพิ่นเอามาขายให้ก็อุดหนุนเพิ่นจังซี้
บานนี้พ่อเฮห้าบานนี้ฝันในคืนเดียวกันฝันเห็นไปก็พอ
เอาง้อมาเพียงพี่อีกสมอง
แต่มันได้พบเป็น
มากบเสีย
เอาลูกยังสิมาเอาพ่อ
โอ้ยจะแม่นบ่
ว่าเจ้าอย่าไป
มือนั่นมือว่านเฮานั่งสัมผัสเดี๋ยวบ่ลงซื่อๆเพราะว่าพ่อเว้าบ่เข้มแข็ง
ฝันเห็นปูเปคือกันล่ะพี่น้องฝันเห็นปูเปสิเอากองไปถวายผ้าป่าเล่าผ้าป่าเรามีสองกอง กองหนึ่งถวายไปแล้ว ยังอีกกองหนึ่งกำลังสิถวายกำลังเสียเขียนรับมานี่กำลังสิเขียนเวลา เวลา จุดเท่าใดบุปูเปียมันลุกฟางง้างเข่าห้องไปเลยหันนะ
อายุ
อายุเราก็แปดสิบแปดคือกัน
เอาซ้ำกันกับหลวงตา
ซ้ำกันกับหลวงตา ผู้ลูกสาวฝัน
ฝันขึ้นเดียวกัน
ฝันขึ้นเดียวกัน ขึ้นเลขออกคือกัน
ก็ยังแม่รับวันนี้ลงอยู่บ่แม่นสิเป็น88บ่เราบ่มัก
อืม แล้วมานี่ถามว่าสิเป็นแปดแปดบ่โอ้ยกับบ่มักเนาะวันวันสิบ่มาแปดแปดอืม
ผู้เจ้าของผู้ฝันมากตัวใดบัดนี้
แปดหนึ่ง
ได้ถามอยู่เอ้าคือเอา811มาแต่ไสเด้อถามแล้วว่าเรามักว่าซั่น
แปดหนึ่ง มักแปดหนึ่งบ่ได้มักแปดแปด
บัดออกมา
บันเลขออกแล้วแปดจ้างปางพี่น้องแปดแปดฟูปีกับแปดงวดก้อนกับแปดหากับฝันพ่อเล่าคือกัน
อ่า
ฝันเห็นเล่าออกแปดหางวดนี้มาฝันอีกฝาป้าสองกล่องบ่ได้มันเป่า
เออเนาะ
เลขเบิ้ล
อืม
กองหนึงถวายไปแล้วยังอีกกองหนึงแล้วมานี่กำลังสิเขียนเวลาสิถวายเราลูกป้างง้างเข่าห้องไปเลย ปูปีแปดแปดเลขออกแล้วจะมันแม่นพี่น้องเอ้ยรอติดตาม
อืมสิว่าแม่นหลังหวยออก
รอความ รอความฝัน
รอความฝันอีกก็แล้วกันนะครับ
ฝันดีๆค่ะ แล้วก็หลังหวยออกก็ตีแม่นอีหลี
รอติดตามวันที่สิบหก
สอดเลยพ่อหวยออกแล้ว
ฟันแม่นอยู่ห่างตีบ่เป็น
ตีว่าเปลี่ยน
วันนี้เงินถือเลขก็ได้ซื้อน้ำลำไยผู้นั้นเราถือแก้วเรามีความสุขเนาะน้ำลำไยเย็นๆพุ่นแล้ว
กินน้ำยำลำไย
เงินถือเลขอีหลี
รอติดตาม
รอรอ
รอติดตามได้ FC เด้อวันที่สิบหก
พอเฮฮา
คอยห้าสิฝันก่อนเมื่อเมื่อเลขออกขึ้นขึ้นเลขสิออกก่อนขึ้นเลขสิออกขึ้นหนึ่งมันสิสอบฝัน
คันฝัน
เออแม่น
ช่วงนั้น
แม่นแต่ว่าหังเอาว่าเป็น
กับบูม
แม่นหังเอาว่าเป็นซื่อๆคันเอาเป็นนี่คือ
เดียวกันกับน้องบูมแม่นบ่
แม่นกับลูกสาว
รอตามวันที่สิบหกเด้อพี่น้อง
รอจ้า
รอติดตามก็แล้วกัน ได้เว้าอยู่หังบ่มักแปดแปดวันเลขสิบ่เบิ่นเนาะ
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น。